คุณนุล้างรถพรีเมียมนี่มันเป็นยังไงคะไหนเล่าให้ฟังหน่อยซิ
อย่างนี้ครับผมจะย้อนถามก่อนว่าปกติคุณนุ่นไปล้างรถคาร์แคร์เนี่ยเคยดูแบบละเอียดไหมว่าเขาล้างไปถึงขั้นไหน
ไม่เคยดูปกติก็แบบล้างธรรมดาเลยแล้วก็รับรถออกมา
ผมยกตัวอย่างคุณนุ่นอยู่จุดหนึ่งคุณนุ่นเคยดูไหมว่าคาร์แคร์เขาขัดให้หรือเปล่า
อุ้ยปกติไม่เคยเปิดดูเลยนะคะ
อ่ะผมชี้อีกจุดหนึ่งอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งจุดอย่างเงี้ยครับในรูอย่างเงี้ย เห็นไหมครับในห้องเครื่องนะครับ พัดลมหม้อน้ำคุณสังเกตดีๆแล้วลองไปเปรียบเทียบกับการล้างปกติดูการล้างปกติใช้เวลาส่วนใหญ่ครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งแต่ผมใช้เวลาครึ่งวันท่าน เพราะอะไรท่านมาดูใกล้ๆนะครับปกติแล้วขอบตะเข็บพวกนี้เป็นจุดรับฝุ่นเวลาฝนตกคราบฝุ่นสกปรกจะมาฝังแน่นบริเวณขอบด้านหน้าตรงนี้โดยเฉพาะหน้ากระจังเวลาท่านวิ่งนะแมลงจะชอบเข้าไปชนเกาะแน่นอยู่บริเวณตรงนี้เราใช้เครื่องมือพยายามขัดไปทีละช่องทีละช่องนะครับลงน้ำยาขัด ขัดไม่สะอาดก็ลงน้ำยาขจัดคราบซ้ำทำแบบนี้ไปเรื่อยๆทุกจุดแม้กระทั่ง หูยึดโช้ค ฝากระโปรงตัวนี้ซึ่งที่ผมทราบก็เนื่องจากเราใช้ความรู้ของการทำอู่เคาะพ่นสีมาตลอดหลายสิบปีมาเป็นพื้นฐานในการล้างต่อให้ท่านล้างเป็นแต่ท่านไปล้างผิดจุดเซ็นเซอร์ของท่านเสียหายนะโดยเฉพาะรถยุโรปแบบนี้เซ็นเซอร์อิเล็กทรอนิกส์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าท่านไปล้างผิดจุดฉีดน้ำเข้าสายไฟไปขจัดคราบที่ไม่พึงประสงค์ในบริเวณที่เป็นเกี่ยวกับระบบไฟฟ้าเซ็นเซอร์ท่านจะฟ้องและสร้างความเสียหายให้ทันทีนี่เราพยายามที่จะสื่อสารว่าเราใช้ช่างที่มีความชำนาญเกี่ยวกับรถเนี่ยมาล้างให้ท่านโดยตรงไม่ใช่ว่าจะล้างสุ่มสี่สุ่มห้านะการล้างรถพรีเมียมแล้วท่านดูนอกจากฝากระโปรง ขอบตะเข็บคิ้วยางพวกนี้คือจุดรับน้ำรับฝุ่นท่านดูใกล้ๆนะผมพยายามขจัดคราบแบบชิ้นต่อชิ้นมุมต่อมุมนะท่านนอกจากจะล้างถูกต้องแล้วท่านต้องเลือกใช้น้ำยาที่ถูกต้อง ถ้าท่านใช้น้ำยาที่เป็นกรดมากเกินไปคิ้วยางท่านก็จะด้านเพราะว่ากรดจะไปกัดคิ้วยาง หรือขอบโครเมียมแบบนี้นะครับเปรียบง่ายๆอย่างเช่นน้ำยาล้างห้องน้ำเป็ดโปท่านลองมาใช้ขจัดคราบออกจริงนะ ออกไปทั้งสแตนเลสเลยท่านนี่คือความเข้าใจที่ผมพยายามจะถ่ายทอดอย่างเช่น จี แอล บี สองร้อย คันนี้ตีเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล ให้บริการไป ห้าพันห้าร้อย บาทใช้เวลาเกือบวันนะท่านผมใช้คนล้างรถให้ท่านคันเดียวเนี่ยหกคนนี่คือสิ่งที่อยากจะสื่อว่ามันไม่ง่ายจริงๆถ้าล้างคนเดียวผมต่อให้เลยสองวันถึงจะเสร็จนะแต่นี่ผมใช้หกคนที่เป็นช่างรุมให้ท่าน